สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์นะกับตั๋วกาชาพาโชคครับ สัปดาห์นี้จะเปิดกันทั้งสอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี รองยังอยากได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ไอ ดี หลักนะครับ อยากได้เจ้าบราวน์นอนอุ่นนะครับ อยากจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค กดรับกล่องซัลลี่เลยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า คือตอนนี้มีหลายคนเนี่ยได้ทั้งกบดำแปดดาวนะครับ แล้วก็กบแดงแปดดาว คือผมเนี่ยเข้าใจว่าคนที่ได้กบแดงไปด้วยเนี่ยน่าจะประมาณว่าครบห้าวันแล้ว แล้วก็เป็นวันที่บั๊กพอดีนะครับ ตัวเกมก็เลยไม่ได้แจกกบแดงแปดดาวนะครับ ปรากฏว่ามีหลายคนอยู่เหมือนกันนะ คือได้ทั้งกบดำแล้วก็กบแดงนะครับ ถ้าอันนี้ผมเปิดได้แล้วก็เป็นกบแดงแสดงว่าทุกคนจะได้ย้อนหลังเหมือนกันหมด ไม่ใช่ละ ไม่ได้ย้อนหลังเหมือนกันหมดครับ ฉะนั้นเนี่ยบางคนที่ได้กบแดงแปดดาวไปด้วยน่าจะประมาณว่าครบห้าวันแล้วควรจะต้องได้กบในวันนั้นนะครับ แล้วก็ติดบั๊กนะ ส่วนของผมไม่ได้ทั้ง ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองนะครับ มีเพื่อนหลายคน ได้นะครับทั้งสองสีนะ แต่ของผมนี่ไม่ได้นะครับ โอเค ไปเล่น พี วี พี กันครับ แล้วก็มาเปิดตั๋วกาชากันนะ วันนี้ก็ พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีข่าวสาร โอเค ไอ ดี รอง สัปดาห์นี้นี่คือไม่ค่อยได้แตะเหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับ ก็เลยมีปัญหาสักนิดนึง อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มหาแลนด์มาร์กกันนะครับ มีหลายคนอยากจะตามขึ้นมาเนี่ยก็ ลองตามขึ้นมาได้ครับ เพียงแต่ว่าแลนด์มาร์กเนี่ยมันจะมีเอ่อเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ แค่ประมาณวันเสาร์หลังปิดลีก พี วี พี นะ แล้วก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ สองวันเท่านั้นนะ ที่เหลือเนี่ยเขาก็เข้าลีกแล้ว อ่ะเจอทีมแบบนี้ลองตีดูครับ น่าจะพอสู้ได้อยู่นะ คือ ไอ ดี รองเนี่ยผมพยายามจะปั้นให้มันแข็งแกร่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ย สะสมนะครับ กบดำนะครับ แล้วก็กบม่วงเนี่ย ได้ ยี่สิบเก้า ตัวแล้วนะ ยี่สิบเก้า ตัวแล้วนะครับ อ่า ไอ ดี นี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าสร้างมาเมื่อ กลางเดือนพฤษภานะครับ แล้วก็สร้างมาเพื่อเตรียมจะเปิดกาชานะครับ เดือนมิถุนาซึ่งเป็นโคโรโบนะครับ แล้วก็เป็นอินุยาชานะ ซึ่งปีนี้ผมกำลังตัดสินใจอยู่คิดว่าจะทำในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ที่สามนะครับ แต่ไม่ได้ทำมาแจกนะ คือผมคงเอามาทำเทคนิคนะครับ คือเดี๋ยวจะต้องมีคนมาขอ ไอ ดี อ่ะ ทุกครั้งที่ผมทำคลิปสอนนะครับ คือต้องการให้ไปเล่นกันเองนะ ไม่ใช่ว่าทำมาแล้วแบบจะแจกนะครับ คือแจกปุ๊บมันก็จบปั๊บอะผมต้องการให้เอ่อ ทุกๆคนน่ะ เล่นแล้วแบบว่าเล่นเป็นนะครับแล้วก็รู้แนวทางแล้วก็ปั้นกันเองนะมันไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับปัญหาคือดวงนี่แหละดวงนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงคือ ไอ ดี ที่สร้างกันใหม่ๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเปิดกันได้ดิบได้ดีนะครับพอมาช่วงระยะเวลาหนึ่งก็จะเริ่มเกลือนะครับเริ่มเกลือเริ่มกากนะครับเริ่มเกลียนทุกอย่างเลยมันก็จะแบบว่า แล้วแต่ดวงครับแล้วแต่จังหวะนะแล้วแต่จังหวะชีวิตนะครับ ไอ ดี นี้ผมก็คงไม่ขายนะเพราะว่าเคยบอกไปแล้วว่าอ่า ไอ ดี ไลน์ เนี่ยผมใช้เป็นชื่อช่อง ผมก็เลยไม่ไม่ขายไม่แจกแน่ๆนะครับ คือเคยบอกคือเคยทำคลิปตั้งราคาขายไว้ สองหมื่น แล้วก็โดนด่าเละเทะเลยนะเพราะว่าไม่อยากขายไงเออ ห้าหมื่น ผมก็ยังไม่อยากขายอยู่เหมือนกันนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ คือคงเอาไว้ทำช่องดีกว่านะครับเอาไว้สอนดีกว่านะ โอ้โหชนะง่ายดายเลยนะครับอยากจะปั้นขึ้นมาคือตอนนี้เนี่ยเหมือนประมาณว่าแลนด์มาร์คลดลงไปค่อนข้างจะเยอะนะ มันก็เลยจะมีการตีกันเองนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะแล้วแถวๆนี้นะครับผมคือ ถือว่ามีความเสี่ยงจะตกลีกอยู่เหมือนกันนะอ่ะอย่างรอบเนี้ยเอ่อเข้าลีกปุ๊บนะครับ อ่ะเจอคนนี้ตีหน่อยแล้วกันนะ คือพอเข้าลีกปุ๊บเนี่ยน่าจะโดนหักคะแนนจนไปอยู่ตำนานสองนะครับแต่สุดท้ายก็ขึ้นได้นะอย่างสัปดาห์นี้แป๊บเดียวนะครับวันเดียวก็ขึ้นมาอยู่ที่ตำนานหนึ่งแล้ว อ่ะตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจแต่คิดว่าน่าจะทำแล้วล่ะเพราะว่ากบมันมีเยอะแล้ว คือช่วงเวลานี้ผมกำลังสะสมกบอยู่นะครับไปรอโคลาโบหน้านะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะ เห็นข่าวในชุมชนกันแล้วนะคืออย่างที่บอกนะครับว่าช่อง TKrangers เนี่ย ไม่ได้มีแค่คลิปอย่างเดียวนะครับจะมีข่าวสารลงในชุมชนอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยควรจะรู้วิธีไปดูชุมชนนะไม่งั้นก็เสียโอกาสนะครับอันนี้คือบอกเลยนะ อ่าไปดูกันนะครับหาวิธีไปสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้คือผมบอกก่อนเลยว่าข่าวนี้เนี่ย ผมได้รับจากคนที่เอ่อ ประมาณว่าน่าจะอยู่ในวงในนะข่าวที่เขาเอามาแจ้งเนี่ย เมื่อก่อนนี่คือต้องใช้คำว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ช่วงหลังๆเขาก็มีมีพลาดเหมือนกันมีพลาดเหมือนกันเหมือนประมาณว่ารับข่าวสารมาจากอีกคนนึงแล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาเหมือนแบบว่าทำขึ้นมาให้ดูเล่นๆอะไรประมาณเนี้ย อ่าอย่างหลังๆแฟนอาร์ตก็มีเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่รอบนี้ไม่แน่ครับข่าวผมมาจากคนนี้มีคนบอกว่าพี่ไปเอาข่าวมาจากไหนคือเป็นกลุ่มของต่างประเทศนะครับเขามีหลายกลุ่มนะกลุ่มต่างประเทศมีเยอะมากมีหลายกลุ่มนะครับก็จะรวมหลายๆชาตินะครับที่เล่นอยู่หลักๆก็จะเป็น ไต้หวันนะครับกับญี่ปุ่นนะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คนไทยเราเนี่ยแหละ อ่าสัปดาห์นี้เข้ามาอยู่ตำนานหนึ่งโอเคสบายแล้วนะครับ นึกว่าจะโดนหักคะแนนเยอะนะครับ แล้วก็ข่าวจากคนนี้คือเหมือนประมาณว่า ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับโอเคก็บอกไปเลยแล้วกันแล้วค่อยไปดูกันที่ชุมชนนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็คือ Hunter Hunter นะครับ อ่าผมเห็นแล้วแฟนคลับมีเยอะนะครับเพราะว่าเรื่องนี้คือมันมันแบบ มันออกมาหลายภาคแล้วอะภาคปัจจุบันเนี่ยเป็นมังงะก็มีมีคนยังติดตามกันอยู่เยอะนะคืออย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกอนิเมะต่างๆเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็ทันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า ไปไล่ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ คืออาจจะแบบว่าเห็นจากภาคล่าสุดแล้วก็ไปไล่ดูย้อนหลังนะครับฉะนั้นเนี่ยน้องๆหลายคนก็รู้จักกันเยอะอยู่เหมือนกันนะบางคนไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักเลยนะครับอันนี้ไม่แปลกนะ ไม่แปลกนะครับเพียงแต่ว่า ขอเถอะอย่าไปด่าเขาเลยคือตั้งแต่รอบ Mask Rider แล้วนะครับเอ่อคนที่แบบว่าอะไรวะไม่รู้จักเลยเกิดไม่ทันกากจริงๆมันมันก็แบบว่าคนที่เขาชอบเขาก็มีอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นถ้าไม่ชอบแนะนำว่าอยู่เฉยๆก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะรอบนี้ก็คืออ่าเห็นละคนมาดูกันตึมเลยเออชื่นชอบถ้าทางจะชื่นชอบกันเยอะนะครับก็เก็บรูบี้เอาไว้นะคือข่าวยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวที่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะครับผมแจ้งให้ได้รับทราบแน่นอนคือด้วยความที่ว่า ปีที่แล้วอ่ะ ข่าวหลุดเซย่านะครับมันมาตั้งแต่ธันวาแล้วนะใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะครับว่าข่าวเซย่าเนี่ยผมปล่อยมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วแต่ว่ามกราเนี่ยมันเป็นเอ่อ Ranger ปกตินะครับแล้วก็ตัวพิเศษก็คือดารุมะนะครับแล้วก็โคราโบเซนเซย่ามากุมภานะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้ข่าวนี้ผมก็เลยเฮ้ยมีมีมีข่าวรางว่า น่าจะเป็นจริงได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับ Hunter Hunter นะครับ รูปที่เอามานี้ไม่ใช่ว่ามันจะมาหกตัวนะอันนี้คืออย่าเพิ่งตกใจนะไม่แน่ครับอาจจะมาหกตัวก็ได้ก็คือเป็นตัว Ranger สี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวจุติสองตัวนะครับส่วนการแบ่งครึ่งแบบครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังอันนี้ผมไม่รู้เลยว่าตัวเกมจะทำแบบไหนนะเพราะว่าอย่างในรอบของอินุยาชาเนี่ยก็เคยทำ Ranger ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังอยู่เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมายังไงตัวจุติก็อาจจะเป็นสองตัวก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นงานคาดเดากันทั้งนั้นนะคือเวลาผมได้รับข่าวมาเนี่ยผมจะวิเคราะห์ดูก่อนว่าเฮ้ยมีความเป็นไปได้มากน้อยสักแค่ไหนนะครับ อันนี้คือเห็นว่าเฮ้ยมันพอจะแบบว่าเฮ้ยพอพอแบบน่าจะเป็นไปได้นะน่าจะเป็นไปได้นะครับก็เลยเอาข่าวมาให้ดูกันแต่ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เตือนไว้คือให้เก็บรูบี้นะครับเริ่มเก็บเลยนะสำหรับใครที่จะไม่ล็อกอิน ยี่สิบเอ็ด วันอันนี้แล้วแต่นะครับผมไม่สามารถบังคับใครได้นะครับ คือมันการันตีหนึ่งตัวไงเออมันการันตีหนึ่งตัวนะครับในรอบ collabo เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะได้อยู่เหมือนกันแต่ผมคงจะต้องเล่นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าก็เอ่อต้องเก็บนะครับเก็บนู่นเก็บนั่นเก็บนี่นะครับไปเรื่อยๆส่วน ไอ ดี สาม อันนี้ เมื่อกี้พูดไปยังว่าลืมเออ ไอ ดี สาม อาจจะเกิดขึ้นนะเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมก็สร้างมาเพื่อจะเปิดเอ่อ collabo อยู่เหมือนกันนะฉะนั้น ไอ ดี นี้ไม่แน่ไม่ใช่ ไอ ดี นี้คือช่องผมอาจจะทำ ไอ ดี สาม ขึ้นมานะครับ ไอ ดี สาม มาเพื่อเอ่อสอนนะครับเพราะว่ามีน้องๆเข้ามาใหม่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าก็อาจจะทำนะครับแต่ก็บอกไปแล้วนะครับว่าไม่ได้ทำแจกอันนี้เหมือนพูดไปแล้วนี่ว่าเออไม่ได้ทำแจกนะคือทำคลิปสอนเพราะว่าอยากให้เก่งกันนะแล้วก็ไปเล่นกันเอาเองนะครับประมาณนี้นะ อ่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมผมว่าไม่น่าจะเกินภายในอาทิตย์นี้ผมอาจจะสร้าง ไอ ดี สาม ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปนะครับสอนน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆนะครับแล้วก็เพื่อเปิด collabo ด้วยนะครับรอบหน้านะรอบหน้าคือผมว่าต้องเป็น collabo แล้วล่ะโอเคไปเปิดตั๋วกาชากันนะครับ อ่า ไปลุ้นกันเลยอันนี้ ไอ ดี รองนะ ไอ ดี หลักก็จะเปิดนะครับ อ่าส่วนแต้มกบมีเยอะแยะมากมายโอ้โหตั๋วกาชา ขาดอีกสองใบอ่ะ อยากได้เพิ่มจังมีอันนี้ด้วยอ่าเดี๋ยวเปิดเปิดเลยดิเปิดสองแบบเลยดีกว่าโอเคมาเปิดอันนี้ก่อนนะครับ อยากได้มูลดุริยางนะเพราะว่ากบผมมียี่สิบเก้าตัวแล้วกบอัลตร้ากับกบม่วงนะครับต้องการทำ master หนึ่งตัวถ้าไม่ได้มูลดุริยางมามาแชมเปญโอ้โหถ้าเกิดเป็นน้องๆได้กันเนี่ยน่าจะกระโดดโลดเต้นเลยนะเออแต่ผมนี่ ถือว่าเฉยๆแล้วนะครับเพราะว่ามีแล้วเอ่อผมมีครบหมดแล้วนี่ว่าลืมไปไม่เปิดไม่เปิดแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวไปเปิดกันที่ ไอ ดี หลักบ้างนะครับโอเคกลับมาที่ ไอ ดี หลักบ้างนะครับผมเปิดกล่องแซลลี่ไปเนี่ยก็ไม่ได้กบแดงแปดดาวย้อนหลังนะก็แสดงว่าน่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าคนที่ได้กบแดงแปดดาวเนี่ยเขาน่าจะเอ่อเปิดกล่องเป็นครั้งที่ห้านะครับในวันที่เกิดบั๊กนะใครที่เปิดช้าก็อดนะครับคือ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองของผมเนี่ยบอกไปในคลิปแล้วนะครับว่าของผมเนี่ยเปิดช้านะครับโอเคมากดรับตั๋วกัน ไอ ดี นี้ อ่ะ อย่างที่บอกครับความเจ็บปวดของคนที่เปิดกาชาเยอะๆเนี่ยมันจะไปแสดงผลที่กาชาพอยต์นะผมก็คงเก็บไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีหมดอายุนะครับยกเว้นว่าตัวเกมจะมีการเคลียร์นะครับเขาจะแจ้งล่วงหน้าแน่นอนนะซึ่งตอนนี้คิดว่ายังไม่มีการเคลียร์นะครับผมหวังแค่ว่าเผื่อวันนึงเนี่ยมันจะสามารถไปเปิดอะไรได้ดีกว่านี้นะครับในส่วนของกบเนี่ยมีบางคนโชคดีมันก็ก็โชคดีนะก็แล้วแต่ดวงครับอ่ะมาเปิด ตั๋วกาชากันดีกว่านะครับบราวขี้เกียจจัดมาหน่อยเออเปิดกาชารูบี้นี่ไม่ได้เลยพอเปิดตั๋วฟรีนี่แบบว่ามาหน่อยเถอะโอ้โห ซลี่ Mega Machine ถ้าเกิดได้ Ultra มานี่คือได้มารีวิวเลยนะ เพราะว่ามีคนถามมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้นะครับว่าควรจะเก็บ ruby เอาไว้นะครับ เพราะว่า กลางเดือนส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามีอีเวนต์พิเศษแน่นอน แล้วก็รอรุ้นว่าจะมี Ranger ใหม่เป็นพิเศษที่นอกเหนือจากบราวน์สกุโยมิกับโคนี่อามาเทระสึหรือเปล่านะครับ ส่วนเดือนหน้าโคราโบนะครับก็มาแน่นอนแหละแต่ว่ายังไม่ฟันธงนะว่าจะเป็น Hunter Hunter หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเป็นเนี่ยก็เตรียมเปิดกันแน่นอนนะครับ ส่วนช่องผมยังไงก็เปิดอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ